ช่วงที่ 3 ครับของคิวทอง OnTv โดยปตทและการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ครับในช่วงนี้ครับก็จะกลับมาในช่วงของเทคนิคสนุกเกอร์ครับกับอาจารย์ต่ายพิจิตรนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
ก็ต้องบอกว่าสัปดาห์แล้วก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับความรู้นั้นก็ขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆตาม step นะครับ
ใช่
ใครอยากจะเก่งนะครับก็ต้องฝึกให้ได้อย่างอาจารย์ต่ายนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ ถูกต้องนะฮะศิษย์แกเพียบเลยนะฮะสำหรับอาจารย์ต่ายแล้วก็เทคนิคแบบนี้เนี่ยแม้กระทั่งในยุคปัจจุบันเองอาจารย์ต่ายซึ่งอาจจะมีเวลาที่น้อยลงในการฝึกซ้อมเพราะว่าต้องสอนลูกศิษย์
ใช่ครับ ครับ
แต่ใครจะคิดจะผ่านอาจารย์ต่ายคิดยากหน่อยนะครับแล้วปีนี้เข้ารอบสุดท้ายตลอด
ถูกต้องนะครับ
นะฮะแม้ว่าไปแล้วแกจะกลับเร็วก็ตาม
<laughs> ครับ
ไปดูครับช่วงนี้ครับเทคนิคสนุกเกอร์กับอาจารย์ต่ายพิจิตรครับ
เทคนิคสนุกเกอร์ โดยต่ายพิจิตร สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัด มหาชน พลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับในช่วงเทคนิคสนุกเกอร์กับต่ายพิจิตรครับ ช่วงที่ผ่านมาก็จะมีรูปกันนะครับ เทคนิคการแทงแต่ละช็อต วันนี้ค่อนข้างเป็นทางการนิดนึงนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่จะฝึกซ้อมเล่นกับเพื่อนหรือจะลงแข่งขันนะครับ ที่ผมตั้งอยู่นี้ฮะจะมีแดงทั้งหมด 6 ลูก นะครับ ชมพูตั้งที่จุดสีทุกลูกตั้งที่จุดหมดนะครับ โดยการตั้งแดงฝั่งละ 3 ลูกข้างซ้ายและขวาของชมพูนะฮะช่องไฟพอๆกัน วิธีการซ้อมนะครับ ให้นำขาวมาตั้งตรงไหนก็ได้นะครับ ตบแดงและกินชมพู แดงชมพู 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 จนแดงสุดท้ายกินชมพูบังคับไปกินเหลือง แล้วแทงให้หมดโต๊ะ แต่มีกติกาอยู่ว่าแทงแดงกินชมพูแล้วบังคับขาวนะครับ จากแดงกินชมพูนะฮะ ขาวนั้นต้องอยู่ในสามเหลี่ยมนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นสามเหลี่ยมครับ ก็คือสรุปง่ายๆ แย่ที่สุดนะครับ ขาวกับชมพูต้องเป็นแนวเส้นตรงเดียวกันหรือเหลี่ยมเต็มใบ ถ้าขาวเกินมาให้ตั้งใหม่ เพราะฉะนั้นตำแหน่งขาวจากแดงกับชมพูก็จะอยู่แถวนี้ครับ อาจจะใกล้ชิงบ้างอะไรบ้างประมาณนี้นะเป็นการฝึกตบชมพู และกติกาอีกข้อคือ1ครับ ทั้งแดงและชมพูนั้นสามารถตกได้แค่2หลุมครับ หลุมดำซ้ายและดำขวา อีกข้อหนึ่งห้ามขนอน ห้ามกิ๊กกักกัน นะครับพอเข้าใจไหมฮะทักษะที่จะได้คือ1อย่างน้อยนะฮะพวกท่านผู้ชมก็จะรู้ว่าการแทงตรงนี้แล้วบังคับขาวเนี่ยให้อยู่ในสามเหลี่ยมนั้นควรจะใช้จุดสูงหรือต่ำจุด A C B V โหกาแล้วแต่นะครับเกินมาไม่ได้จะเป็นทักษะที่ค่อนข้างละเอียดนะครับ ถ้าคล่องแล้วก็เพิ่มแดงขึ้นไปเรื่อยๆ นะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ตั้งตรงไหนก็ได้นะครับอีกนิดนึงครับ แทงแดงกับชมพูอยู่ในสามเหลี่ยมแต่หลังจากพอแดงแล้วจะแทงชมพูพยายามบังคับขาวครับจากชมพูครับมาไว้ประมาณกึ่งกลางนะครับจะสังเกตว่า จะเป็นพื้นที่ที่กว้างที่สุดเราสามารถเลือกแดงทั้งซ้ายและขวาได้นะครับลองชมดูนะครับ จะสังเกตนะฮะอยู่ในสามเหลี่ยมนะครับ แดงมาชมพูอยู่สามเหลี่ยมชมพูมาหาแดงพยายามเอาไว้ตรงกึ่งกลางตรงนี้เข้าไว้นะครับ ลองซ้อมดูนะครับไม่ยากอย่างที่คิดแล้วครับ
อ่ะนะครับ
เนี่ย
ยากกว่าที่คิด
เรียบร้อยไปครับผม
<laughs> นะครับ
นะก็เอาไปใช้ได้เลยนะฮะในชีวิตการแทงของท่านเลย
ใช่นะครับก็อย่างที่ผมบอกคือต้องฝึกนะฮะต้องฝึกฝนนะครับ
ทุกช็อตนะฮะ
ถ้าไม่ฝึกฝนนี่ก็ เทคนิคต่างๆที่สอนไปก็อาจจะไม่ได้เรื่องนะครับ
ใช่ครับนะเพื่อความเป็นเลิศของการเล่นกีฬานะครับสนุกเกอร์ก็เป็นหนึ่งในกีฬาโครงการกีฬาอาชีพของการกีฬาแห่งประเทศไทยนั่นเองนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับขอบคุณบริษัทปตท.จำกัดมหาชนครับ
ครับขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ครับและขอบคุณทุกท่านครับสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็ชมรายการย้อนหลังของเรารวมไปถึงเรื่องราวของวงการสนุกเกอร์นะครับได้ที่ www.qthongtv.com แล้วก็มี Facebook นะฮะเราก็จะมีรายงานเนี่ยช่วงนี้รายงานจากลพบุรีนะฮะทีมงานขยันขันแข็งเหลือเกินกลางคืนไม่นอนด้วย
ครับ นั่นก็อีกอย่างหนึ่งครับถ้า คิดอะไรไม่ออกก็ www.qtong.com ก็ได้นะครับเข้าไปของคุณศักดาและสุบัตินั่นเองนะครับ
ใช่ครับผม ใช่นะครับก็เป็นเว็บเขาเรียกว่าอาจารย์กับลูกศิษย์
ใช่นะครับ
ต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับวันนี้บก.จุ้ยคิวทองครับผมบีแหลมสิงห์และทีมงานทุกคนครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ